ให้มันหยุดก่อนจึงออกจะเห็น
โอ้ มึง
เอา
มึงโลด
เอาบ่แล่นเด้
มันยังงงอยู่
สวัสดีครับ ผมแบกึ ผมแบก มึงสภาพแต่ละคน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกึ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมปลาไข่ คือผมเคยเล่นกับอากอยนะท่านผู้ชม คือมันแบบมันมีน้อยคนไง ตอนนี้ผมก็เกณฑ์คนมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม ผมจ้างยาคนละเม็ด <laughs> เบิ่งสภาพแต่ละคนนะท่านผู้ชม นี่มาเบิ่งอุปกรณ์แบบเก่านะท่านผู้ชม เป็นไข่ อันนี้มันจะพิเศษหน่อยหนึ่ง มันเป็นไข่เน่า กิน นี่ไง เห็นไหมท่านผู้ชม เป็นไข่เงา แล้วก็มีน้ำมันหมู ห้ามดราม่านะทุกคนว่าทุกคนบางคนอาจจะดราม่าว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาไข่ไปซอย ชวนซอยคนก็ซอย อันนี้ชวนเล่น ผมก็เล่น มันเป็นคนละส่วนกัน นี่เบิ่งกติกาเด้อ นี่กติกานี่ เอาปลายแหลมๆมัน สมมติว่าหมุนถึกสื่อไผ นี่เบิ่ง สมมติว่าหมุนถึกสื่อไผ ถึกสื่อบักวงกับวงเป็นคนแก่ง และเฮาสามคนจะเป็นคนแลน เข้าใจบ่
เข้าใจ
เข้าใจบ่แหละ หมุนถึกสื่อไผแม่นผู้นั้นเป็นคนแก่ง คันไผแบบ ถึกสื่อไผแม่นผู้นั้นเป็นคนแก่ง เอาปลายมันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มเกมเนาะ
เอาบ้านไม่มีที่
ก็มาเหนือแล้วนี่
เอามาขายแล่นทางได้กัน
ถึกชื่อไผบอกก็แล่นนี่แหละนั่นว่าถึกชื่อไผ มึงกล้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ ถึกชื่อ ดึกเต็มแห้งเด้อบ่ต้องอ้อมยินบ่ เดี๋ยวสิหมุนก่อนเด้อ หมุนเป็นคนไปถึกชื่อไผแม่นผู้นั้นเป็นคนดึก เอาเลยเด้อ
มึงใหญ่เด้อกูเด้อ
ก่อนที่มันถึกชื่อไผ โอ้มันถึกชื่อไผมันดึกก่อนเลยนี่กลางๆนะนี่ โอ้นี่ซ้ำ
โทนี่เป็นคนแลนถูก
มึงอย่าพาแลนตี้อะไร
โอ้
เอาหมุนหมุน
จังเลยมึง ค่อยๆค่อย
บ่นะบ่ฝ่าจับบ่ฝ่ากลมตี้
ให้มันหยุดก่อนหยุดก่อน
เอ้า ถือกู โอ้อยู่กลางสับมาไง
เอาเรื่องนะนี่
ให้กูหมุนดิ
เอาโกกหมุน มึงกล่องมาจีบอลหมุน เอาอย่าง
บ่แม่น
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
บ่ได้บ่ได้
โอ้ลิ ທີ່ໂທນີ້ໝູນມານີ້
ມັນຈິກເບິ່ງ
ທີ່ໂທນີ້ໝູນ
ໝູນ.
ເອົາໃໝ່ ໃໝ່ ຄ່ອຍໂທນີ້.
ອັນນີ້ກ່ອນ ເອົາ ມຶງຊິແລ່ນອີຫຍັງເລີຍ ມຶງຊິແລ່ນອີຫຍັງເລີຍ.
ໄຂ່ແຕກກ່ອນ.
ເບິ່ງດີກວ່າທີ່ເອົາໄວ້ບໍ່ຟ້າວແລ່ນຕິວະ ໃຫ້ມັນຢຸດຄັກໆ
ໃຫ້ມັນຢຸດກ່ອນ.
ໄຂ່ອຸ້ຍ.
ມັນເໝືອນແບບ
ແສບ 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 ແສບຢູ່ ແສບຢູ່.
ກູເອົາໄຂ່ເນົ່າ.
ໂອ້ ເອົາອີກນີ້ ເອົາອີກນີ້.
ເອົາອີກ. ໂອ້ຍ ຍັງໄມ່ເຄີຍໝານເວີຍ ໄມ່ເຄີຍໝານໄຂ່ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ໄມ່ໄປຖືກອ່ະ.
ບໍ່ຂີ່ເສັ້ນບໍ່ພຽງໄດ້ບໍ່?
ນັ່ງເອົາກໍໄດ້ບໍ່?
ນັ່ງ ບໍ່ອອກກຳລັງກາຍ.
ເຈົ້າຫົວມັນແຕກ ເອົ້າ ເອີ ກູເນາະ ຍັງໄມ່ຖືກໃຜນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກູມຶງກໍເຂົ້າມາໃກ້ໆນີ້ເລີຍ. ໄປເວີຍ ຍັງບໍ່ໝານ ໄມ່ໝານນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເກາະມາທາງຂ້າງພີ້ ເບິ່ງໝູນວ່າຊິຖືກໃຜແດ່.
ນັ່ງລົງກ່ອນ ນັ່ງລົງ ຈຶ່ງລຸກໄປ.
ເປັນລາຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ເປັນຮອຍແບບເບິ່ງໆເລີຍເນາະ.
ຊື້ຢາໝອງ
ແກ້ແຄ້ນຕິ ໝູນແກ້ແຄ້ນໜ່ອຍ.
ແຄ່ນີ້ຕຶກສຳລະ
ພັນໄຫ້ໄດ້.
ຊື້ຢາໝອງແນວນີ້
ແຄ່ນີ້ຕຶກສຳລະເພິ່ນວ່າ.
ໂທນີ້ຫຼືໂກະ?
โอ้ไปเจออยู่
เอาไหม มึงเอาสื่อกู
มา
มึงเอาสื่อกูจะถึงสื่อกูจะแมน
อะไรเออ มึง นั่งลงเด้อ
เอาเลยว่าจะถือไพ่เนาะ
หมุนมา
ไป
ไป
เอาไปมาเอาไปนะ
มาไปแล้ว
ไม่ถือไข่ ก็ยังแบบโอ้ยังแบบกำลังถือไข่หน่วยหนึ่งเนาะโทนี่กำลังถือไข่หน่วยหนึ่ง เอาไหม
เอาบ้าเหรอ
เอาโทนี่มึงไปแลนด์กัน มึงจะไปแลนยังแต่พ่อแต่แลนโอ้ยตายแหละ เอาใหม่นะท่านผู้ชม หามพ่อออกจากนี้เด้อบ่ทันหมุนหยุด
เออ
มึงพ่อแลนยัง ไว้ เอาวงนี้จะตอกหนึ่ง
จัดให้
พ่อแลนตี้ให้มันหยุดก่อนจึงออกได้เชิญ
โอ้ มึ
เอา
งโลด
เอาบ่แลนเลย
มันยังงงอยู่
ใครก็อยากนอนๆเอาไหม
จื้อเด้อจื้อเด้อ ไปเฮ็ดมึงจื้อเด้อ คนบ่เฮ็ดมึงสิเฮ็ดเด้อ
มันหยุดแล้วจะออกแต่เส้น
มึงเด้อ
มันหยุดก่อนตีเลยเอายังเดี๋ยว โอ้เต็มหน้า
โทษโทษโทษทำโทษโทษ
โอ้ ก้านคอเลยแล้วนี่ โอ้
มัวกูไงกำลังอยู่ยังวะ
เข่าก้านคอเมื่อกี้นี่
เจ็บบ่ เจ็บบ่
โอ้เจ็บ
เข่าก้านคอเต็มๆเนาะ เขียว
บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเขามีโอกาสแก้แค้นกันหลาย
ยังอยู่ยังใครร้ายอยู่มีโอกาสแก้แค้นร้ายเนาะ เต็มหนาเนาะเมื่อกี้นี่
มันมีตัวนี้
หนาอยู่ มีโอกาสแก้แค้นอยู่ยังวะ มีโอกาส
เอาบ้าบ่
ยัง
บ่ไหวเลยมันแหลนไหวอีดีเลย
พี่กูดิเมื่อยเลย
เอาอีกก้อนนี่ดิ เอาอีกก้อนยกหนึ่ง
อีกก่อนบ่อีกก่อนบ่
ยกหนึ่งนี่นะ มึงสิไปใส่บักเกม
ฮ่าฮ่าจะฝ่าแล้วตีแล้ว
เออปีมึงมายืนตันกู
หาหมอเกษียณเด้อ
กูเท่เลย
โทนี่เอาบักโทนี่
สองดอกแล้ว
ก็มีแท็กคนวะดึกใส่หัวมันแล้วก็ไปแท็กมันอีก บุญไหม โอ้บ่แตก ตะเลินไปซื่อๆไปถึงมุมแตกเออหลังมันเมิน หลังเมินเมื่อกี้นี่
โอ้โห
โอ้โหนี่คือบ่ถือกันวะเอาแบบต่ำ
สองมาลีสองมาลี
ให้มันหยุดกันเด้อ
ไม่ใช่คำบอกเฉยๆดิ
มีแดกก็หรอก มีแดกก็หรอก
โอ้แม่นเว้ย
สีแดง
ลบเก่งดี
ถือนี่มาก่อน
อ้างผัวแขน
ผมก็จะสั่งให้กูสิสเต็มแห้งกันเลยนี่บ่อ้อมเลย ให้มันหยุดก่อน เอาเกินเอาเกินเอาเกินฮะ
สลาชีสลาชี
ว่าจังเขาไปสิมาถูกกัน อาจจะซ่าเองเว้ย
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
มันใกล้แล้วสิพี่เฮ็ดได้เนาะ
ฮะ
มึงบ่ทันเลย
เป็นยังไง
มันบ่ทันนั่นเหรอ
มึงบ่ทันจะได้ชิด
ตัวนี้มาก่อน เว้ยเจ็บตี บ่ให้ดิเมื่อบ่แม่ดิ
โอ้
แค่นี้ต้องสำละอย่างเดียว
จบแล้ว นี่เพบีสิกูเว้ย
มึงคือบ่มอมึงคือบ่เอาวะ
เดี๋ยวเอาแต่บักโทนี่ได้ไอ้พวกนี้ มันเสียนะหอยบักนะ
ทำเจ๊กับกูหน่อยนะเว้ย โอ้
ดูเอาแบบคมไว้บ่กำเผื่ออันเลยเอา ถือไว้กัน
โอ้
เอามา
เออมาโอ้ไปกุ
เออมา
เอากะบอจับผู้ร้าน
น
แล้ว
ลง
ถือไว้กระบี่
จับผู้ร้านนะ
โอ้ยมันโยนสลัดดิ
อย่าเนาะ
บ่รอดเลยนี่
โอ้ยบ่แตก
ใกล้ก็มาถือก็ได้แล้ว
ถือว่า
บ่แตก
แตกถือว่ากู
บ่แตกว่ะ
ถือว่ากูแตก
เอาไหม
ไป
โอ้ยถ่ายมาทัน
เอาไปท่านเจ้าได้เอาเจ้าตัว แม่แล้วท่านไปท่านมาเลยเนาะ
เต็มกลางหลังเลยเนาะ
ย้อนนำ
ฉันเป็นอะไรเนี่ย บ่เจ็บหรอก
โอ้
เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเลย
มีสเต็ป
มึงบ่
ตอนนี้ก็เหือแตกนะท่านผู้ชมไข่ก็เกือบเบิดไปแตะนะแต่ว่ายังไม่ทันเดือดปานไหน
ไม่ดินมา ว่าจะคุยได้ไหมเมื่อยเลยกู
ไม่ทันเดือดปานไหน มาเกมนี้ที่เด่น4 คน มึงหาขังนี่กูขังนี่เด้อ
หาคนหาคน
เออหาคน สิจับเลยใช่บ่บ่จับเลยก็ได้
โบจับโบจับโบจับเลยโบจับเลย
เอาบ่จับ
กูหาข้างนี้เดี๋ยวดิมึงข้างนี้
ตัวนี้มันขังไหม
กูข้างนี้มึงข้างนี้
มึงใส่ชื่อมึงเอาไปยังมึงใส่ชื่อมึงไปเอา
ครับ กูก็ออกกูก็ออก กูก็ออก
น้ำจะสีหายเลย น้ำจะสีหายเลยฮะ มึงเหมือนโกกันนั่งจอใช่ไหมจูไพ่บ้านเนี่ย
เตรียมหลากให้มึง เสียบ่ ไม่เราถือกด
กว่าเขาไข่ไปต้มกินจะดีกว่าที่เขาจะมาเห็นเลย
อาชีพอาชีเมียนเนี่ย
เขาจะมาดิในวันนั้นเนี่ยเอาไข่ไปต้มกินดีกว่าเขาว่า ทั้งหลายหน่วยอิ่มเด้นี่น้ำมันหมูก็มีเด้นี่ น้ำมันหมูก็ย่างไข่ก็ย่างนี่ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะผมเพิ่มคิดได้ว่าน่าจะเอาไข่ไปต้มกินดีกว่าเลยดีกว่าเขาจะมาเห็นแบบนี้ อีหลีเอาไข่ไปต้มกินอาจจะดีกว่า